จังหวัดพัทลุงกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอีกไม่นานนับจากนี้ ข้อมูลการสำรวจพบว่า จังหวัดพัทลุงมีจำนวนผู้สูงอายุต่อจำนวนประชากรอยู่ที่ร้อยละ สิบเก้าจุดหนึ่งสาม และยังพบว่ามีคนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง กำลังอยู่ในภาวะกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ราย ด้วยกลุ่มคนดังกล่าว จำเป็นต้องได้รับการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพและการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะแทรกซ้อนเป็นแผลกดทับ ซึ่งจะพบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ด้วยเหตุนี้จะก่อให้เกิดแผลกดทับโดยน้ำหนักตัวเป็นเวลานาน ทำให้หลอดเลือดฝอยและหลอดเลือดแดงแตก เกิดการตีบตัน เป็นผลให้ชั้นของผิวหนังและเนื้อเยื่อถูกทำลาย เกิดแผลกดทับ ทำให้ผู้ป่วยต้องได้รับความทุกข์ทรมาน เป็นภาระของผู้ดูแลและครอบครัว ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด ส่งผลให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ในเวลาต่อมา ผลกระทบจากการเกิดแผลกดทับมีหลายด้าน ได้แก่ ผลกระทบทางด้านร่างกาย แผลกดทับจะก่อให้เกิดความเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน และมีอัตราการตายเพิ่มขึ้นจากแผลติดเชื้อ ผลกระทบทางด้านจิตใจ ผู้ป่วยจะเกิดความเครียด รู้สึกสูญเสียภาพลักษณ์ และไร้ความสามารถ ขาดการเข้าสังคม ทำให้สัมพันธภาพต่อเพื่อนและครอบครัวลดลง ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ครอบครัวจะสูญเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากงานวิจัยพบว่า ค่าใช้จ่ายในการรักษาแผลกดทับในประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหกบาทสี่สิบหกสตางค์ต่อราย และจากข้อมูลรายงานวิจัยก็ยังพบว่า ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงมีอัตราการเกิดแผลกดทับมากถึงร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหก
ในแต่ละปีนะคะ จังหวัดพัทลุงจะมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยบาดเจ็บทางสมอง บาดเจ็บไขสันหลัง ปีละประมาณ หนึ่งพัน กว่าคน ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่นะคะ ซึ่งเท่าที่หมอดูแลคนไข้กลุ่มนี้นะคะ ก็จะพบว่าเมื่อมีใครสักคนหนึ่งในครอบครัวต้องประสบภาวะเจ็บป่วยรุนแรง ก็จะมีผลกับสถานะทางการเงินของครอบครัว จากปัญหาเหล่านี้ซึ่งเห็นแล้วว่าเป็นปัญหาร่วมกันของทั้งจังหวัดพัทลุง ทางคณะกรรมการบริหารได้เห็นความสำคัญนะคะ ก็เลย ดำเนินการจัดตั้งโครงการธนาคารเตียงขึ้นค่ะ โดยมีแนวคิดที่ว่าเมื่อผู้ป่วยใช้เวลารักษาฟื้นฟูไป สามถึงหก เดือนแล้ว ก็จะเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ พลิกตะแคงตัวเองได้ ลุกนั่งยืนเดินเองได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เตียงหรือที่นอนลมแล้ว คนกลุ่มนี้ก็จะนำเตียงคืนมาสู่ธนาคารเตียง แล้วก็หมุนเวียนให้ผู้ป่วยรายใหม่ได้ใช้ต่อไปค่ะ
จากการสำรวจข้อมูลยังพบอีกว่า ในจำนวนผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดพัทลุง มีผู้ที่ไม่สามารถจัดหาอุปกรณ์เตียงและที่นอนลมได้เองจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย ดังนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ได้เล็งเห็นถึงการสร้างความเสมอภาค และโอกาสในการเข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพในกลุ่มคนด้อยโอกาสเหล่านี้ จึงได้บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายจำนวน สิบแปด เครือข่าย เช่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ชมรมอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็นต้น เพื่อจัดซื้อเตียงจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เตียง และที่นอนลมจำนวน สองร้อยเก้าสิบ ชุด ด้วยงบประมาณในการจัดหาจำนวน สามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท สำหรับนำไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงให้ครอบคลุม และทั่วถึงทั้งจังหวัดภายใต้การบริหารจัดการในรูปแบบธนาคารหมุนเวียน กล่าวคือ ให้ผู้ป่วยยืมใช้ เมื่อหมดความจำเป็นต้องใช้แล้ว ก็นำคืนกองทุน เพื่อให้ผู้ที่จำเป็นต้องใช้รายอื่นๆต่อไป ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าว สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเน้นการพัฒนาที่ครอบคลุม มุ่งการเปลี่ยนแปลง และบูรณาการ ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติและแก้ไขปัญหาในระดับท้องถิ่น และให้ความสำคัญกับกลุ่มคนที่เปราะบาง คนยากจน และกลุ่มต่างๆที่มักถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีบทบาทหลักในการนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ไปปฏิบัติให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของพื้นที่ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ด้านการมีสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี โดยการสร้างความครอบคลุมด้านสุขภาพที่จำเป็น ด้วยการสนับสนุนความสามารถในการเข้าถึงบริการระหว่างคนทั่วไปและผู้ด้อยโอกาส ด้านการลดความเหลื่อมล้ำ โดยการสร้างหลักประกันถึงโอกาสที่เท่าเทียม และลดความไม่เสมอภาค รวมถึงโดยการกำหนดนโยบาย และการปฏิบัติที่เหมาะสมต่อผู้ด้อยโอกาส บทบาทหน้าที่ของเครือข่าย สามารถแบ่งการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆออกเป็นสามส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพัทลุง ประกอบด้วยผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ ท้องถิ่น และประชาสังคม ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สิบสอง สงขลา เป็นต้น ซึ่งมีบทบาทในการกำหนดนโยบายในการดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชน
ผมเองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสนะครับ กองทุนนี้นะครับ เราเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็เราเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ ที่เรานำร่องนะครับ เรื่องจัดตั้งกองทุนขึ้นมา หลังจากนั้นก็ได้จังหวัดอื่นๆ ก็ได้มาดูงานที่จังหวัดพัทลุงครับ แล้วก็ไปจัดตั้งกองทุนเช่นเดียวกัน ที่ได้จัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา เพื่อจะได้ดูแลคนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส ผมจะไม่ทอดทิ้งคนเหล่านี้ เพื่อจะให้คนเหล่านี้นะครับ ได้อยู่กับลูกหลานนานๆ จะดูแลคนกลุ่มนี้ตลอดไป
ส่วนที่สอง หน่วยงานในระดับจังหวัด ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลจังหวัด ซึ่งมีบทบาทในการกำหนดรูปแบบการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงมีบทบาทหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลหน่วยงานสาธารณสุขในท้องที่ในจังหวัดพัทลุง มีบทบาทในการส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วย แต่เนื่องจากงบประมาณในการบริหารจัดการที่จำกัด ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงมีกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนทั้งสองหน่วยงานจึงคิดปรึกษาหารือกัน บูรณาการร่วมกันในการทำงานดูแลผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าว จึงมีการจัดตั้งโครงการธนาคารเตียงที่นอนลมดูแลผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดพัทลุง เพิ่มการเข้าถึงอุปกรณ์ดังกล่าว จึงเป็นที่มาของโครงการธนาคารเตียงที่นอนลมของจังหวัดพัทลุง เพื่อให้ผู้ป่วยได้ยืมใช้หมุนเวียนในชุมชนต่อไป
ส่วนที่สาม หน่วยงานและองค์กรในระดับพื้นที่ ประกอบด้วย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสม ชมรม สมาคม ญาติ และผู้ดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ ซึ่งมีบทบาทในการบริหารจัดการเครื่องมือและอุปกรณ์การติดตามดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ และการรายงานผลการดำเนินงาน
ในการดูแลและการให้บริการครั้งนี้ โดยให้ประชาชนในพื้นที่มาติดต่อรับบริการอุปกรณ์การแพทย์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาท่อม โดยเราให้อสม พยาบาลวิชาชีพ นักบริบาลไปเป็นคนช่วยดูแลวัสดุอุปกรณ์และผู้ป่วย
ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะแจ้งมาที่พยาบาลเนี่ยค่ะ เราก็จะลงไปดูกิจกรรมที่เราทำร่วมกันนะคะ ก็จะไปวัดความดันวัดสัญญาณชีพ ประเมินอาการไปชวนพูดคุยให้กำลังใจหรือว่าไปทำกายภาพบำบัดไปทำแผลที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าพยาบาลต้องลงไปก็จะมีทำแผลติดบ้านติดเตียงคนไข้ที่แผลกดทับเยอะๆค่ะ ก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปทุกๆปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผลการดำเนินงาน จากข้อมูลผลการประเมิน ซึ่งเป็นการประเมินจากญาติและผู้ดูแลจำนวน เจ็ดสิบเก้า ราย พบว่า หนึ่ง ก่อนใช้เตียงและที่นอนลม ผู้ป่วยที่ไม่มีแผลกดทับจำนวน หกสิบสอง ราย และมีแผลกดทับจำนวน สิบเจ็ด ราย สอง หลังจากผู้ป่วยใช้เตียงและที่นอนลมไปไม่น้อยกว่า หก เดือน ผู้ป่วยที่ไม่มีแผลกดทับก่อนใช้เตียงและที่นอนลมจำนวน หกสิบสอง รายดังกล่าว ไม่มีรายใดมีภาวะแผลกดทับเกิดขึ้น ผู้ป่วยที่มีแผลกดทับเดิมจำนวน สิบเจ็ด ราย หายจากการมีแผลกดทับจำนวน ห้า ราย อีกจำนวน สิบสอง ราย ระดับแผลกดทับลดลงจากเดิม สาม ระดับความพึงพอใจของญาติและผู้ดูแล พบว่า ร้อยละ แปดสิบสี่จุดแปด พึงพอใจมากที่สุด ร้อยละ สิบห้าจุดสอง พึงพอใจมาก ผลกระทบและความยั่งยืนของโครงการ เนื่องจากโครงการธนาคารเตียงและที่นอนลมสำหรับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ได้สร้างโอกาสในการเข้าถึงอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงได้อย่างครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทุกคน ภายใต้การบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน ทำให้เกิดการพัฒนาของคุณภาพชีวิต แบ่งเป็นสามด้านดังนี้ ด้านสังคม ก่อให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชน ในการดูแลช่วยเหลือกลุ่มคนยากจนและผู้ด้อยโอกาส โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สังเกตจากความร่วมมือของผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นในการบูรณาการทำงานร่วมกัน ด้านเศรษฐกิจก่อให้เกิดรายได้ของครอบครัวผู้ป่วยเพิ่มขึ้น จากเดิม ผู้ดูแลต้องคอยดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาอย่างน้อยหนึ่งคน ทำให้ไม่สามารถไปรับจ้าง หรือทำงานเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แต่เมื่อได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์เตียงและที่นอนลม ทำให้ผู้ดูแลสามารถมีเวลาที่จะไปเพิ่มช่องทางหารายได้เสริมให้กับครอบครัวได้มากขึ้น ด้านสิ่งแวดล้อม การให้ยืมใช้อุปกรณ์ จะก่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า สำหรับผู้ที่จัดหามาด้วยตนเอง เมื่อหมดความจำเป็นต้องใช้แล้ว ก็สามารถบริจาคให้กับกองทุนฟื้นฟู เพื่อนำมาซ่อมแซม บำรุงรักษา นำกลับมาใช้หมุนเวียนในธนาคาร โดยไม่มีการทิ้งให้สูญเปล่าเมื่อไม่ได้ใช้ประโยชน์
ความรู้สึกจากตัวโครงการธนาคารเตียงและที่นอนลมอะนะคะ มันทำให้เราอะ ดูแลผู้ป่วยง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้น การพลิกตัวอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เราแบบ โอเคมากๆค่ะ เพราะถ้าเราไปนอนที่นอนปกติอะระดับมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลำบากกับกับทั้งคนดูแล แล้วก็เรื่องเรื่องการยกตัวผู้ป่วยค่ะ เพราะด้วยด้วยผู้ป่วยเป็นผู้ชาย น้ำหนักมันก็จะเยอะ แล้วเราก็เราก็เป็นผู้หญิงอะเนาะ มันก็เลยแบบจะเคลื่อนตัวหรืออะไรเงี้ยจะมูฟอะไรเงี้ยมันลำบากมากๆเลยค่ะ โครงการนี้ค่ะมันดีมากๆสำหรับผู้ดูแลค่ะ แล้วก็ตัวแล้วก็ตัวผู้ป่วยด้วยที่เอ่อให้ ให้ให้ให้เตียงมาให้ประชาชนได้ใช้ค่ะ และอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากการดำเนินงานโครงการดังกล่าวที่ได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดี จนนำไปสู่การพัฒนาต่อยอด โดยการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นเพิ่มเติม สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคองที่บ้าน ให้สามารถกลับไปอยู่กับครอบครัวที่บ้านได้ ภายใต้การดูแลรักษาด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานเช่นเดียวกับในสถานพยาบาลจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตจำนวน สาม รายการ หนึ่ง เครื่องควบคุมการให้ยาผ่านทางชั้นใต้ผิวหนัง ยี่สิบสอง เครื่อง สอง เครื่องผลิตออกซิเจน สามสิบสาม เครื่อง และ สาม เครื่องดูดเสมหะ เจ็ดสิบ เครื่อง นอกจากนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ได้นำแนวคิดดังกล่าวไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดสัมมนากองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพในระดับเขต ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสำนักงานสปสช.เขต สิบสอง สงขลา และในส่วนของเทศบาลตำบลลำสิน ก็ได้นำเอาแนวคิดดังกล่าว ไปจัดตั้งเป็นกองทุนเตียงและที่นอนลม สำหรับดูแลประชาชนในพื้นที่ตำบลลำสินเช่นเดียวกัน
ผมเองเป็นนายกเทศบาลตำบลลำสินนั้นก็เห็นว่าเป็นโครงการ ที่ดีทางเทศบาลตำบลลำสินเลยนำเอาโครงการกองทุน จัดหาเตียงให้กับผู้ป่วยมาต่อยอดเป็นโครงการของเทศบาลตำบลลำสินตั้งชื่อว่าโครงการรวมน้ำใจ จัดหาเตียงให้กับผู้ป่วยเทศบาลตำบลลำสินสืบเนื่องจากปัจจุบัน พี่น้องประชาชนผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการเป็นจำนวนมากดังนั้นผมต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงที่ผมได้มีโอกาสในการไปเรียนรู้และไปศึกษาและก็นำเอา โครงการของอบจมาต่อยอดของเทศบาลเพื่อนำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีสุขภาพที่ดีในอนาคตต่อไปของชาวจังหวัดพัทลุงครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการบริหารกองทุน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ยังคงมีเป้าหมายสำคัญ คือการทำให้คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงในทุกพื้นที่ของจังหวัด และองค์กรในชุมชน สามารถดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างมีความสุข โดยที่ไม่ได้ทอดทิ้งกลุ่มคนเหล่านี้ไว้ข้างหลัง ซึ่งสอดคล้องกับค่านิยมของกองทุนที่กำหนดไว้ว่า มุ่งมั่นห่วงใย ใส่ใจชุมชน